จากฟ้าที่สดใสสู่พายุที่โหมกระหน่ำ นี่ไม่ใช่คำพยากรณ์อากาศ แต่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดของตลาดการลงทุนโลกในสัปดาห์เดียว ที่เริ่มต้นด้วยความหวังและความเชื่อมั่น แต่กลับปิดฉากลงด้วยความระทึกขวัญที่ไม่มีใครคาดคิด เพียงแค่เหตุการณ์เดียวในอีกฟากหนึ่งของโลก ก็สั่นสะเทือนทุกตลาดสินทรัพย์ ให้พลิกโฉมไปในชั่วข้ามคืน สัปดาห์ที่แล้วเริ่มต้นอย่างสวยงาม นักลงทุนยังคงมองโลกในแง่ดีจากสัญญาณบวกทางเศรษฐกิจ และความคืบหน้าด้านการค้าระหว่างประเทศ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อความเชื่อมั่นต้องสั่นคลอนจากเหตุการณ์ตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ปะทุขึ้นอย่างฉับพลันในตะวันออกกลาง เรามาเจาะลึกกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนค่ะ ตลาดเปิดสัปดาห์มาด้วยแรงหนุนเต็มที่จากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยเฉพาะข่าวใหญ่ที่หุ้น Oracle พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ถึง 2 วันติดต่อกัน รับกระแสความต้องการเทคโนโลยี AI ที่ร้อนแรง ส่งผลให้ดัชนี Nasdaq และ S&P 500 ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงกลางสัปดาห์ แต่แล้วพายุลูกใหญ่ก็พัดเข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์ ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอล อิหร่าน ได้จุดชนวนแรงเทขายครั้งมโหฬาร เฉพาะในวันศุกร์วันเดียว ดัชนี S&P 500 ร่วงลงไปลบ 1.13% Nasdaq ดิ่งลบ 1.30% และ Dow Jones ลบไปถึงลบ 1.79%สรุปภาพรวมทั้งสัปดาห์ ดัชนี S&P 500 และ Nasdaq จึงปิดลบไปราวลบ 0.4%และลบ 0.6%ตามลำดับ สะท้อนถึงความเปราะบางและความระมัดระวังของนักลงทุน ต่อปัจจัยเสี่ยงใหม่ที่ก่อตัวขึ้น ข้ามมาที่ฝั่งยุโรป สถานการณ์ดูจะน่าเป็นห่วงกว่าเดิม สัปดาห์นี้ถือว่าซบเซาอย่างต่อเนื่อง ดัชนี STOXX 600 ปรับตัวลดลงทุกวันตลอด 5 วันทำการ ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว และยังแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์อีกด้วย ปัจจัยลบไม่ได้มีแค่เรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐจีนที่ยังไม่ไปถึงไหน แต่ยังมีความไม่แน่นอนว่าสหรัฐและสหภาพยุโรปจะบรรลุข้อตกลงการค้าได้ทันก่อนเส้นตายวันที่ 8 กรกฎาคมนี้หรือไม่ และเมื่อข่าวการโจมตีในตะวันออกกลางดังขึ้น ก็เหมือนเป็นการซ้ำเติม ทำให้นักลงทุนยุโรปเทขายหุ้นกันทั่วทั้งกระดาน เพื่อหนีไปหาสินทรัพย์ปลอดภัย อย่างเงินดอลลาร์สหรัฐและทองคำ แม้แต่เยอรมนีที่เพิ่งประกาศตัวเลขเงินเฟ้อชะลอตัวลงเหลือ 2.1%ซึ่งต่ำสุดในรอบเกือบ 2 ปี ก็ยังต้านทานแรงขายไม่ไหว ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นหรือนิเคอิ 225 สัปดาห์นี้ต้องเผชิญกับอิทธิพลทั้งบวกและลบผสมปนเปกันไป ข่าวดีก็คือตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศที่แข็งแกร่งกว่าคาด โดยรัฐบาลได้ปรับตัวเลข GDP ไตรมาสแรกใหม่ ให้หดตัวเพียงลบ 0.2%ดีกว่าที่คาดการไว้ตอนแรกที่ลบ 0.7%อย่างชัดเจน แต่ข่าวร้ายจากนอกประเทศก็ยังเป็นเงาคืบคลานเข้ามา โดยเฉพาะความไม่แน่นอนจากนโยบายภาษีของสหรัฐ ที่ขู่จะเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จากญี่ปุ่นสูงถึง 24%หากการเจรจาไม่คืบหน้า และเมื่อรวมกับสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลาง ก็ยิ่งฉุดความเชื่อมั่นให้ดิ่งลง นักลงทุนญี่ปุ่นเองก็เทขายหุ้น เพื่อหันไปถือเงินเยนและทองคำแทน ส่งผลให้วันศุกร์ดัชนีนิเคอิปรับตัวลดลงกว่า 1%เช่นเดียวกับดัชนีในเกาหลีใต้ และฮ่องกงที่ร่วงลงเกิน 1%เช่นกันค่ะ มาดูที่พี่ใหญ่อย่างจีนกันบ้าง ตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงก็ผันผวนอย่างหนักตามกระแสข่าวโลก แม้จะมีความหวังเล็กน้อย จากการที่สหรัฐและจีน บรรลุข้อตกลงพักรบในสงครามการค้า แต่รายละเอียดที่คลุมเครือก็ยังทำให้นักลงทุนยังไม่วางใจ100%ขณะเดียวกันเศรษฐกิจจีนเอง ก็ยังส่งสัญญาณเปราะบาง โดยเฉพาะการส่งออกที่ชะลอตัว และปัญหาเงินฝืดที่รุนแรงขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากำแพงภาษีของสหรัฐ ได้สร้างบาดแผลให้กับเศรษฐกิจจีนไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงขนาดที่กองทุนความมั่งคั่งของจีน หรือ Central Huijin ต้องออกมายอมรับว่าได้เข้าซื้อกองทุน ETF และจะเพิ่มการถือหุ้นขนาดใหญ่ของจีนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาด แต่สุดท้ายปลายสัปดาห์ ตลาดก็ต้านทานแรงกดดันจากข่าวสงครามไม่ไหว และปรับตัวลงตามตลาดโลกไปในที่สุด แต่ท่ามกลางความผันผวนนี้มีตลาดหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาค่ะ นั่นคืออินเดียค่ะ ตลาดหุ้นอินเดียได้รับแรงกระตุ้นมหาศาล จากนโยบายการเงินแบบทุ่มหมดหน้าตักของธนาคารกลางอินเดียหรือ RBI ที่สร้างความประหลาดใจด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแรงที่สุดในรอบ 5 ปี โดยผู้ว่าการ RBI คนใหม่ คุณซันชัยมันโฮตรา ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า จะทำทุกวิถีทางเพื่อผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้ไปสู่เป้าหมายที่ทะเยอทะยานที่ 7-8%ต่อปี แม้นักวิเคราะห์บางส่วนจะกังวลถึงความเสี่ยงฟองสบู่ในระยะยาว แต่ในระยะสั้น มาตรการนี้ได้ช่วยปลุกความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นอินเดียได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มแบงก์และการเงิน
ทีนี้เรามาดูสินทรัพย์อื่น ๆ กันบ้างค่ะ เริ่มที่ตลาดพันธบัตรสหรัฐที่เคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปี เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยการปรับตัวลดลง เพราะนักลงทุนเชื่อว่าเงินเฟ้อที่ชะลอตัวอาจทำให้เฟดลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น แต่พอปลายสัปดาห์ สถานการณ์กลับตาลปัตร เมื่อราคาน้ำมันพุ่งสูงจากความเสี่ยงสงคราม ก็ไปกระตุ้นความกังวลว่าเงินเฟ้อจะกลับมาทำให้ยิวพันธบัตรดีดตัวกลับขึ้นมาปิดที่ประมาณ 4.413%ในคืนวันศุกร์ สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนการชักเย่อกันระหว่าง แรงซื้อเพื่อความปลอดภัยที่พยายามดึงยิวลง กับแรงขายจากความกลัวเงินเฟ้อที่พยายามดันยิวขึ้นนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าในภาวะเช่นนี้ ทองคำก็ได้กลับมาสวมบทบาทพระเอกอย่างเต็มภาคภูมิ ราคาทองคำโลกทะยานขึ้นไปกว่า 3.27%ในสัปดาห์เดียว มาอยู่ที่บริเวณ 3,331 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และกำลังจ้องมองระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่เคยทำไว้ที่ประมาณ 3,500 ดอลลาร์อีกครั้ง แรงหนุนไม่ได้มาจากความตึงเครียดของสงครามเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังมาจากการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางต่างๆ อาจไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำลงไปอีกด้วย แต่สินทรัพย์ที่ร้อนแรงและน่าจับตาที่สุดในสัปดาห์นี้ คงหนีไม่พ้น น้ำมันดิบ สงครามในตะวันออกกลางได้จุดชนวนให้ตลาดน้ำมันลุกเป็นไฟ จากที่เคยแกว่งตัวในกรอบแคบๆ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์กลับพุ่งขึ้นเกือบ 7%ในสัปดาห์นี้ โดยระหว่างสัปดาห์เคยทะยานขึ้นไปกว่า 13%เลยทีเดียว จากที่เคยกลัวว่าน้ำมันจะล้นตลาด ตอนนี้ทุกคนกลับวิตกว่าน้ำมันจะขาดแคลน โดยเฉพาะหากความขัดแย้งลุกลามไปจนกระทบการส่งออกน้ำมันของอิหร่าน ซึ่งผลิตอยู่ราว 3.3 ล้านบาร์เรลต่อวัน ในขณะที่กำลังการผลิตสำรองของกลุ่ม OPEC Plus ที่พร้อมใช้งานได้ทันที เหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ 3.5 ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากน้ำมันอิหร่านหายไปจากตลาดทั้งหมด โลกแทบจะไม่เหลือกันชนเพื่อรับมือกับวิกฤตอื่น ๆ เลย นักวิเคราะห์บางรายถึงกับประเมินว่า หากสถานการณ์เลวร้ายลง ราคาน้ำมันอาจพุ่งขึ้นไปอีก 20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือมากกว่านั้นได้อย่างรวดเร็ว และท่ามกลางความผันผวนทั้งหมดนี้ มีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่ดูเหมือนจะกำลังเขียนเรื่องราวของตัวเองขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีค่ะ ในขณะที่สินทรัพย์เสี่ยงส่วนใหญ่ชะลอตัว Bitcoin กลับยังคงเดินหน้าในแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และสามารถทำสถิติราคาสูงสุดตลอดกาลในได้ที่ประมาณ 190,760 ดอลลาร์ แรงส่งในรอบนี้มาจากหลายปัจจัย ทั้งการที่นักลงทุนสถาบันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นผ่านกองทุน ETF และข่าวที่บริษัท Coinbase ถูกเพิ่มเข้าไปในดัชนี S&P 500 ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญ ข้อมูลจาก CoinShares ชี้ว่าเฉพาะเดือนพฤษภาคมเดือนเดียว มีเงินทุนไหลเข้าอุตสาหกรรมคริปโตกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์ บทบาทของ Bitcoin ในสายตานักลงทุน จึงกำลังค่อยๆ เปลี่ยนจากสินทรัพย์เก็งกำไร ไปสู่สินทรัพย์กระจายความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยสรุปแล้ว ภาพรวมตลาดในสัปดาห์นี้ได้ย้ำเตือนเราอีกครั้งว่า ทุกเหตุการณ์บนโลกล้วนเชื่อมโยงถึงกันสำหรับสัปดาห์หน้า ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่พัฒนาการของสถานการณ์ในตะวันออกกลาง และที่สำคัญคือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในวันที่ 18-19 มิถุนายนนี้ ซึ่งเฟดกำลังอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจอย่างยากลำบาก ระหว่างการควบคุมเงินเฟ้อ กับการพยุงเศรษฐกิจไม่ให้ชะลอตัวแรงเกินไป คำตอบจากเฟดในสัปดาห์หน้า จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดการเงินโลกในช่วงครึ่งปีหลังที่เต็มไปด้วยความท้าทายนี้ค่ะ